มาดูกางเกงยีนรีไวรุ่น 501 มือ 2 กันนะครับ ที่ร้านนี้จะขายเฉพาะกางเกงยีนรีไวรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้น และก็เป็นกางเกงมือ 2 นะครับ ลูกค้าทุกคน ร้านเราจะหากางเกงยีนรีไวมาให้กับลูกค้าที่ติดตามทางช่องของเรานะครับ ได้เลือกชมเพื่อเลือกซื้อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อกันต่อไปนะครับ ทางร้านเราต้องขอขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณที่ให้การสนับสนุนหรืออุดหนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเรานะครับ มาดูเกงยีนรีไวรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้กันนะครับทุกคน ขนาดตามป้าย W38 เป็นกางเกง big size อีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะ ขนาดตามป้าย W38 L30 ขนาดวัดจริง L 39 นะครับ ขนาดวัดจริง L 39 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขา 8 นิ้ว Made in Egypt ราคา 1,850 บาทฮะ กางเกงกลุ่มนี้นะครับที่เป็นกางเกง big size เนี่ยนะฮะ กางเกงตัวนี้เป็นผ้าละเอียดนะ เป็นผ้าเนื้อทรายละเอียดเลยนะ สวยนิ่มนะฮะ ที่เป็นกางเกงกลุ่ม big size เนี่ยนะฮะ สภาพสวยๆเข้มๆ เสมือนใหม่เกือบทุกตัวนะครับ ลูกค้า ราคานี้ไม่ได้แพงเลยนะครับ ราคานี้เป็นราคากันเองมากๆ เพราะว่าถือว่าท่านได้ใช้ของใหม่เลยนะ เสมือนใหม่เลยก็ว่าได้นะ แต่ขายเป็นกางเกงมือสองนะครับ ลูกค้า ป้ายประเก็นอยู่ครบ ป้าย Red Tag สวยงามอยู่ครบเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ สีเข้มๆเป็นผ้าแตกเนื้อทรายรายละเอียดสวยๆนะกางเกงตัวนี้นะครับ มาดูงานปลายขากันนะครับ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมๆนะฮะลูกค้า จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมๆเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยว ซึ่งเย็บมาจากโรงงานผู้ผลิตนั่นเองนะฮะ แล้วก็มาดูตะเข็บกัน ตะเข็บจะเป็นตะเข็บโพ้งขาวนะครับ ลูกค้า จะเป็นตะเข็บโพ้งขาวแบบนี้นะครับ เนี่ยนะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ขอบโพ้งตะเข็บสีขาวสวยๆนะฮะเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ชมสีด้านหลังและด้านหน้าแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะด้านหน้าก็สวยเช่นกันนะครับ เป็นผ้าเนื้อทรายสวยๆนะแตกละเอียดสวยๆเลยนะครับ จะไม่ใช่ผ้าด้านนะฮะถ้าผ้าด้านนี่รอยต่อเส้นด้าย เส้นด้ายเขาจะมีความยาวกว่าผ้าเนื้อทรายนะครับ เนี่ยนะสวยๆเลยฮะกางเกงตัวนี้สีเข้มๆเลยนะลูกค้าทุกคนนะกางเกงยีนรีไวรุ่น 501 เนี่ยนะครับเขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะจะไม่ใช่งานซิปนะฮะรุ่น 501 ไม่มีงานซิปนะครับ นอกเสียจากว่าเขาจะไปเอากระดุมออกแล้วก็ใส่ซิปถึงจะเป็นงานซิปได้นะฮะถ้าในอดีตนะเคยมีครับ ในอดีตที่เป็นงานวินเทจเนี่ยมีงานซิปอยู่ครับ ก็ตอนนี้นะครับกางเกงตัวนั้นถ้าอยู่ที่ร้านไหนนะครับ มีนะก็หลักแสนครับผมหลักแสนบวกลบนิดหน่อยมีแน่นอนครับผมกางเกงตัวนั้นนะฮะเพราะว่าจะมีนักสะสมรออยู่นั่นเองนะครับ แต่หายากมากๆครับผมทุกคนกางเกงตัวนี้ราคา 1,850 บาทลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุย เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ลูกค้าย้ำอีกทีนะกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้าย W38 L30 ขนาดวัดจริง L 39 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขา 9 นิ้ว Made in Egypt ราคา 1,850 บาท สนใจติดต่อ 0961519525 หรืออีกหนึ่งเบอร์โทร เป็นเบอร์โทรผม 0868892856 ยินดีให้บริการทางด้านงานกางเกงยีนครับผม